สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากลับมาพบกันอีกครั้งกับบรรยากาศการแข่งขันโปเกมอนโก Regional Championship ครั้งนี้อยู่กันที่อูเทคประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ โดยผมจะพาทุกคนมาชมรอบชิงชนะเลิศแมตช์ reset ระหว่างพาบอนดินัสเจอกับอินแนนอีเควนครับ ตัดภาพมาดู line up ของทั้งสองคนกันก่อนเริ่มจากพาบอนดินัสก็จะมีนามาซุน เบโลลินกา โคโนโยซารุ เดนจิมูชิ ชาโดอโรราแซนแพน และแมนไทครับ ถัดไปมาดู line up ของอินแนนอีเควนกันบ้างก็จะมีฟูคูลิน ยารุกิโมโนะ กิราติน่าร่างดั้งเดิม เคเซเลีย ไฟแอโร่ และเรจิสติลครับ เลือก line up มาได้น่าสนใจเลยครับสำหรับอินแนนอีเควนสำหรับกติกาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จะใช้โหมด Great League ในการ PVP และตัดสินกันแบบ Best of Five ถ้าหากใครเก็บ 3 เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ เอาละครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกมาแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ lead มาเป็นนามาซุนเจอกับกิราติน่า โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันกิราติน่าได้เปรียบ เป็นโปเกมอนที่เก่งในอันต้าลีกมานานครับสำหรับกิราติน่ารอบนี้ขอมาพังอาจใน Great League บ้าง เปิดก่อนด้วยท่าระเบิดโคลน ลดเลือดไปก่อน แล้วสวนด้วยท่า Shadow Ball เลยครับ กดใช้โล่กันเอาไว้ ตีสะสมเอจี้ กดท่าระเบิดโคลน โดนไปเลือดแดง เป็นตัวที่ปั่นป่วนเอาเรื่องเลยครับสำหรับนามาซุน แล้ว sweep ส่งเบโลลินกาลงมา อีแนนอีเควนยั้งมือไว้ทันเก็บท่าชาร์จไว้แล้วเคาน์เตอร์ด้วยฟูคูลินครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการหยิบมาสู้กับเบโลลินกาครับ ด้วยความที่ฟูคูลินมีประเภทปกติผสมทำให้ต้านทานท่าลิ้นเลียได้ ซึ่งแม้ท่า moveset ของฟูคูลินจะเก็บ Energy ได้ช้ากว่า แต่ด้วย damage ของท่าออดอ้อน ก็สามารถชดเชยข้อเสียจุดนี้ได้ครับ เจอทิ้งตัวทับครั้งที่2โดนไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่าสายลมเยือกแข็ง ท่านี้สามารถสร้าง debuff ลดพลังโจมตี1 step ครับ โดนไปเลือดเหลือง พร้อมกับ debuff ลดพลังโจมตีครับ ตีแลกกัน ใครจะเป็นฝ่าย KO ครับ เจอท่า Power Whip ถ้าโดนชาร์จนี้ไปมีโอกาส KO ได้เหมือนกันครับ โดนไปยังทนได้ แล้วเป็นเบโลลินก้าครับที่ KO ไปก่อน ตัวถัดไปของพาบอนดินัส ส่งนามาซุนลงมา ฟูคูลิน KO ครับ ส่งยารุกิโมโนะลงมา เจอเปิดก่อนด้วยท่าระเบิดโคลนอินแนนอีเควนลังเลกลัวว่าจะเป็นท่าน้ำร้อน กดใช้โล่กันเอาไว้ ตีเกียวเมจี้ ตีเกียวเมจี้ กดท่าทิ้งตัวทับ พาบอนดีนัสเก็บโล่เอาไว้แบบนี้ โดนไปเลือดแดง สวนด้วยท่าน้ำร้อน ท่านี้มีโอกาส 50% ที่จะสร้าง debuff ลดพลังโจมตี 1 step ครับ อินแนนอีเควนตัดสินใจจ่ายโล่สุดท้ายไป โดนไปแล้วไม่ติด debuff ด้วยครับ พาบอนดีนัสเดินเกมสวิตช์ส่งเดนจิมูชิลงมา ตีสะสมเอจี้ กดท่าทิ้งตัวทับ จะหลงกลหรือเปล่าครับ แล้วเดาถูกครับ เก็บโล่เอาไว้ โดนไปก่อนเกือบครึ่งหลอด สะสมเอจี้ แล้วกดท่า Scissor Cross แต่อีแนนอีเควนสามารถ switch ส่งกิราติน่ามากดท่าพร้อมกัน ทำให้กิราติน่าที่มีพลังโจมตีมากกว่าชนะ CMP ได้ปล่อยท่า Shadow Ball ก่อน เสียท่าเลยครับ turn นี้พาบอนดินัสต้องจ่ายโล่สุดท้ายไปไม่พอ ยังเสียท่าชาร์จไปอีก โดน Scissor Cross ไป KO ไปครับกิราติน่า เหลือตัวสุดท้าย 1 ชาร์จของเดนจิมูชิ ยังไงก็ไม่สามารถ KO ยารุกิโมโนะได้ครับ เจอท่าผาทลาย จะเป็นท่าโจมตี Super Effect ครับ โดนไป KO ครับเดนจิมูชิ เหลือตัวสุดท้ายไม่น่ามีปัญหาครับ เรียบร้อย และเป็นอินเนนอีเควนเก็บเกมแรกขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกม เป็นเกมที่draft ทีมมาได้สูสีครับ แต่ด้วยการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของอีแนนอีเควนในช็อตที่สามารถ switch กิราติน่ามาตัดจังหวะท่าชาร์จของเดนจิมูชิทำให้สามารถเก็บชัยชนะนี้มาได้ครับ มาครับต่อกันเกมที่ 2 ส่ง lead มาเป็นชาโดว์อโรล่าแซนแพนเจอกับไฟแอโร่โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันไฟแอโร่ได้เปรียบ พาบอนดินัสต้องเปิด safe switch ส่งนามาซุนลงมา แล้วเจอเคาน์เตอร์ด้วยเคเซเลียครับ มาครับตีเก็บเอจี้แลกกัน กดท่าน้ำร้อน ท่านี้มีโอกาส 50% ที่จะสร้าง debuff ลดพลังโจมตี 1 step โดนไปก่อนครับ แล้วเจอ debuff ไปอีก ตีสะสมเอจี้ แล้วกดท่าปมหญ้าจะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ ไม่ใช้โล่แบบนี้โดนไปเลือดแดง เป็น turn ของนามาซุนบ้าง กดท่าน้ำร้อน โดนไปเลือดเหลือง แล้วเจอ debuff อีกครั้งครับ ตีเกมจี้ กดท่าปมหญ้า พาบอนดินัสเก็บโล่เอาไว้ ปล่อยให้นามาซุน KO ครับ ตัวถัดไปส่งชาโดว์อโรล่าแซนแพนลงมา ในขณะที่เคเซเลียเจอ debuff ลดพลังโจมตีไป 2 ครั้งแบบนี้ น่าจะใช้แซนแพนฟาร์ม energy ยาวๆครับ เจอทิ้งท้ายด้วยรู้ล่วงหน้า ลดเลือดไปก่อน แล้วตีฟาร์มเนจี้ ตุนได้เยอะเลยครับ ตัวถัดไปส่งไฟแอโร่ลงมาเจอหมัดเยื่อแข็ง อินแนนิเควนต้องการ save เลือดของไฟแอโร่กดใช้โล่กันเอาไว้ก่อนครับ แล้วเดินเกมสวิตช์ส่งโคโนยาซารุลงมา ก็ยังเป็นโปเกมอนที่แพ้ทางไฟแอโร่อยู่ดีครับ ท่านี้จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ ต้องจ่ายโล่กันเอาไว้ ตีเก็บเอจี้ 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 แล้วเจอบินขึ้นอีกครั้ง ต้องกดใช้โล่สุดท้ายไปครับ ตีสะสมเอจี้ต่อ แล้วกดท่า Night Slash กะจะตัดโล่สุดท้ายของอินแนนิเควนแต่ไม่ได้ผลครับ โดนไปเลือดแดง แล้วได้ buff เพิ่มพลังโจมตี 2 step ครับ อินแนนิเควนสวิตช์ส่งกิราติน่าลงมา แล้วเจอ Night Slash จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดนไปยังทนได้ ตีแล้วเจอ Night Slash อีกครั้ง อินแนนิเควนตัดสินใจจ่ายโล่สุดท้ายกันเอาไว้ พาบอนดินัสเดินเกมสวิตช์ส่งชาโดว์อโรราแซนแพนลงมา เจอท่าสายลมบอกเหตุ ชาร์จนี้จะ KO เลยหรือเปล่าครับ แล้วโดนไป KO ครับ ตัวสุดท้ายไม่น่ามีปัญหา เรียบร้อย และเป็นอินแนนิเควนเก็บเกมที่ 2 ขึ้นนำไป 2-0 เกม เป็นเกมที่อินแนนิเควน draft ทีมมาได้ดีกว่าครับ ทั้ง lead และตัวหลัง มาครับต่อกันเกมที่ 3 ส่ง lead มาเป็นนามาซุนเจอกับกิราติน่า โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันกิราติน่าได้เปรียบ พาบอนดินัสยังไม่เปิด safe switch เลือกที่จะยืนสู้ครับ มีแผนอะไรในใจหรือเปล่า ตีสะสมเนจี้ เปิดก่อนด้วยท่าระเบิดโคลน โดนไปก่อนเลือดเหลือง แล้วสวนด้วยท่าชาโดว์บอล พาบอนดินัสใช้โล่กันเอาไว้ก่อนครับ ตีเก็บเอจี้ ตีเก็บเอจี้ กดท่าระเบิดโคลนอีกครั้ง โดนไปเลือดแดง และสวิฟส่งชาโดว์อาราล่าแซนแพนมาตีจนกิราติน่า KO เฉยเลยครับ ตัดสินใจช้าไปนิดนึงครับสำหรับอีเนนิเควนอดใช้ท่าชาร์จเลยครับ เจอท่าหมัดเยื่อแข็ง save เลือดไว้ก่อนครับ ใช้โล่กันเอาไว้ แล้วฟาร์มเอจี้เผาให้เป็นเถ้าถ่าน Shadow Alola Sandpan KO ไป ตัวถัดไปของพาบอนดินัสจะส่งตัวอะไรลงมาครับ ตัดสินใจส่งนามาซุนลงมา อินแนนิเควนเห็นแบบนั้น swift ส่งยารุกิโมโนะลงมาสู้ เจอทักทายก่อนด้วยท่าน้ำร้อน โดนไปเกือบครึ่งหลอด แล้วไม่ติด debuff ด้วยครับ ดวงมาแล้วเหมือนกันครับอินแนนิเควนกดท่าทิ้งตัวทับ โดนไปเลือดแดง ตีสะสมเอจี้ได้ท่าชาร์จแล้ว swift ส่งเดนจิมูชิลงมา จะเป็น turn ของใครก่อนครับ กดท่าผาทลาย เป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดนไปเลือดเหลือง สวนได้ท่า Scissor Cross อินแนนอีเควนตัดสินใจเก็บโล่เอาไว้ปล่อยให้ยารุกิโมโนะ KO ไป เหลือตัวสุดท้ายไฟแอโร่กดท่าในตัวชาร์จ ท่านี้เมื่อใช้ไปแล้วจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีครับ พาบอนดินัสไม่มีทางเลือกจ่ายโล่สุดท้ายไป สวนได้ท่าปล่อยกระแสไฟฟ้า แล้วดูอินแนนอีเควนครับ ตอนนี้มั่นใจว่าจะชนะแล้วครับ ไฟแอโร่น่าจะมีพลังโจมตีมากกว่านามาซุนครับ กันเอาไว้ก่อน ส่งนามาซุนลงมาแล้วกดพร้อมกัน เป็นไฟแอโร่ที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าบินขึ้นก่อน ดี เยี่ยม สุดยอด เรียบร้อย และแชมเปี้ยนโปเกมอนโก Regional Championship ที่อูเทคประเทศเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล 2024 ได้แก่อินแนนอีเควนครับ ในเกมสุดท้ายต้องยอมรับความนิ่งของอินแนนอีเควนเลยครับ แม้ต้นเกมจะเล่นพลาดไปก่อน แต่ด้วยการ draft ที่เหนือกว่าทำให้กลับเข้าสู่เกมและกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ ซึ่งนอกจากจุดนี้แล้วทีม line-up ของ i n a n i q u e n ก็ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับ meta การแข่งขัน แถมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะเล่นตามด้วยครับ โดยเฉพาะกิราติน่าที่แม้จะมีค่า status ที่ค่อนข้างดี แต่ด้วยท่า moveset ของมันที่มีแต่ท่าโจมตีประเภทผีทำให้หยิบเอามาใช้ยากเอาเรื่องเหมือนกัน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์การแข่งขัน Pokemon GO PVP แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ